สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์ และสำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ต่อเนื่องจาก อี พี ก่อนนะครับสำหรับคนที่เริ่มใช้ incantation เป็นเรียบร้อยแล้ว ผมจะบอกให้ครับว่าวันนี้ผมอยากจะนำพาทุกคนมาดูสคริปต์ incantation ดีๆ ที่คุณทุกคนควรจะมีครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการครับ มาฮะ เรามาปลุกใจเราหน่อย เรามาปลูกฝังโปรแกรมใหม่ๆให้กับจิตใต้สำนึกของเราเพื่อให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นกันนะครับ เอาล่ะครับ เรามาลองดูกันครับ ผมแบ่งเป็นกลุ่มแรกนะฮะ กลุ่มคนที่อยากจะมีธุรกิจส่วนตัว แล้วคุณกำลังตามหา passion ของคุณ คุณอาจจะเริ่มเทคนิคการทำ incantation ได้ง่ายๆนะครับ ตั้งแต่พูดกับตัวเองทุกเช้า จินตนาการกับตัวเองทุกเช้า และใช้ภาษากายที่ดีกับตัวเองทุกเช้านะครับ แล้วลองดูสคริปต์เหล่านี้นะครับ เช่น ฉันมีความสุขได้ทำงานที่ฉันรัก ยิ่งฉันสร้างคุณค่าได้มาก มูลค่าในตัวฉันยิ่งเพิ่มมากขึ้น ฉันรู้ว่าฉันรักอะไร ฉันรู้ว่าฉันชอบทำอะไร ฉันรู้ว่าฉันเกลียดอะไร ฉันรู้ว่าฉันอยากจะพัฒนาตัวเองต่อด้านอะไร ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ ฉันทำตามสิ่งที่ฉันรัก และเพราะสิ่งที่ฉันรักนั้นจะทำให้ฉันประสบความสำเร็จ เอาละครับ เมื่อกี้อาจจะเป็นสคริปต์ง่ายๆนะครับ ที่คุณใช้พูดกับตัวเองตอนเช้า หรือคุณจะฟังตรงนี้แล้วคุณทำเทคนิค incantation ก็ได้ ส่วนใครยังไม่เข้าใจเลยว่าเออ incantation คืออะไร แล้วคุณอยู่ดี pop up มาฟัง episode นี้ ย้อนกลับไปฟังก่อนหน้านี้หนึ่ง episode ครับ คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจน เพราะเวลาคุณทำแบบนี้บ่อยๆครับ จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มมีระบบความเชื่อแบบนี้ คุณเองจะชัดเจนกว่าเดิมเลยว่าคุณชอบอะไร คุณเองโดยอัตโนมัติเลยจะชัดเจนเลยว่าคุณไม่ชอบอะไร แล้วเวลามันชัดขนาดนี้ครับ การตัดสินใจของคุณมันจะ impact สูงมาก คุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดไม่ลังเลครับ และเลือกได้อย่างชัดเจนว่าชีวิตต้องการอะไร แล้วมันจะมีอะไรดีไปกว่านี้ครับทุกคน ชีวิตที่รู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นบอกว่าเราต้องการอะไรแล้วเราต้องทำนะครับ และนั่นคือสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจและกำลังมองหาสิ่งที่ตัวเองชอบ และสำหรับคนที่ เป็นเจ้าของกิจการครับ เอาละครับ นี่อาจจะเป็น incantation ที่ดีสำหรับคุณนะครับ อันแรกครับ คุณพร้อมที่จะรับทุกปัญหาในธุรกิจ เพราะคุณรู้ว่าคุณคือเจ้าของ คุณรู้ดี ว่าหน้าที่ของการทำธุรกิจคือการสร้างระบบ ให้ระบบ ได้สร้างเม็ดเงินให้กับคุณ ฉันเป็นคนเก่งและละเอียดในเรื่องของการเงิน ฉันเป็นคนที่เก่งและมีความเข้าใจลึกในเรื่องของการตลาด ฉันคือผู้ประกอบการที่ดีเพราะฉันตัดสินใจอย่างเฉียบคม ฉันจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองและศึกษาคู่แข่งในตลาดอยู่ตลอดเวลา ฉันจะให้ความสำคัญกับลูกค้า เพราะเมื่อเราเข้าใจลูกค้ามากขึ้น เราจะยิ่งตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น เราให้ความสำคัญกับทีมงานและพนักงานทุกคนในองค์กรของเรา เพราะเขาคือกำลังใจแรงและสมองที่จะขับเคลื่อนให้ธุรกิจของเราเดินหน้าต่อไป เราเคารพในความเป็นคนของทุกคน เราเข้าใจดีว่าเราต้องสร้างวัฒนธรรมที่แข็งแรงให้กับองค์กร เราเชื่อว่าธุรกิจของเราสามารถโตแบบสิบเท่าได้ หากเราเปิดใจที่จะปรับตัว เราเชื่อว่าการทำงานจะสร้างรายได้ให้กับเราและอิสรภาพให้กับเรา เราเชื่อว่ายิ่งบริษัทใหญ่มากขึ้น คุณจะยิ่งว่างมากขึ้น เพราะคุณพึ่งพามืออาชีพมากขึ้น และนี่อาจจะเป็นตัวอย่างนะครับ Script Incantation ที่คุณสามารถเอาสิ่งนี้ไปปลูกฝังในจิตใต้สำนึกของคุณได้เนาะและจริงๆครับมันไม่จำเป็นต้องตามที่ผมบอกก็ได้ คุณเองอยากจะเจาะเรื่องไหนเป็นพิเศษ คุณเริ่มพูดแบบนี้ทุกเช้ากับตัวเองด้วยเทคนิค incantation และอย่าลืมนะครับ ใครฟังถึงตรงนี้ไม่เข้าใจคือคุณต้องไปดู อี พี ก่อนนะฮะ อี พี ก่อนหน้านี้คือคำตอบของ episode นี้นะครับ ดังนั้นครับ อย่าละเลยนะครับในการพูดกับตัวเองบ่อยๆ สร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองบ่อยๆ และแน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้กำลังจะเริ่มต้นกิจการ สิ่งสำคัญเลยอย่างหนึ่งเลยคือตัวคุณเองนั่นแหละนะครับ จะต้องดูแลสุขภาพของคุณให้ดี จริงไหม เพราะคุณเองเป็นคนที่ขับเคลื่อนองค์กรของคุณ ดังนั้นนะครับ อย่าลืมเป็นอันขาด ที่จะพูดสคริปต์ดีๆให้กับตัวเองในช่วงเช้าทุกเช้าเหมือนกัน เช่น ฉันรักตัวเอง ฉันรักธุรกิจของฉัน และฉันรักสุขภาพของฉันเช่นกัน การ balance ชีวิตสำคัญมากๆ สุขภาพที่ดีสำคัญกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ incantation เหล่านี้นะครับ คือคุณควรจะปลูกฝังให้กับตัวเอง บ่อยๆ บ่อยๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ จนคุณตระหนักครับว่านี่แหละคือหนทางที่มันจะส่งผลให้กับธุรกิจของคุณและชีวิตของคุณสำเร็จมากขึ้นและมีความสุขมากขึ้น เริ่มง่ายๆครับจากการคีย์โปรแกรมตัวเองทุกเช้า จินตนาการภาพและพูดประโยคดีๆออกมา ใส่คำพูดเหล่านั้นด้วยอารมณ์จนกว่าเรารู้สึกขนลุกชูชันนะฮะ เวลาเกิดอาการขนลุกชูชันนั่นคือการ conditioning นะครับ ระบบประสาทของเราเริ่มล็อกและมันเริ่มจำแล้วนะครับ และทำบ่อยๆ ทีๆบ่อยๆ ทีๆก็จะเป็นความเชื่อใหม่สำหรับคุณ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะครับ รับรองว่าคุณเองนั่นแหละนะครับจะขับเคลื่อนธุรกิจของคุณได้เติบโตแบบก้าวกระโดด เพราะอย่างโทนี่โรบินส์บอกครับ เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ success ในธุรกิจจริงๆแล้วมันคือเรื่องของ psychology ของตัวผู้นำครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับในการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณในธุรกิจของคุณนะครับ และลองเอาเทคนิคจิตวิทยาสื่อประสาทตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น และเรา break through ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ